สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดพริกปลาดุกนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ปลาดุกทอดนะคะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันไปแล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงสองช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ใส่น้ำสักนิดหนึ่งก่อน เพราะย่าพรไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ ปลาดุกเนี่ยเราทอดมาน้ำมันก็ค้างอยู่ที่ตัวปลาดุกแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เอาถั่วฝักยาวลงไปผัดค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวไปก่อนเลยนะคะ <coughs> โอ้ย กินค่ะ ไปใส่น้ำอีกนิดหนึ่ง น้ำแห้ง แล้วยายพรก็ใส่พริกลูกโดดไปค่ะ มีพริกแดงจินดากับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใส่จะได้เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อย แล้วเราก็ชิมก่อนค่ะ เพราะเวลาพริกแกงเนี่ยเขาตำเขาก็ต้องใส่เกลือ ยายพรก็เลยต้องชิมก่อน ใส่น้ำตาล สักครึ่งช้อนพอค่ะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ใส่น้ำมันหอยไปหนึ่งช้อนโต๊ะพอ ใส่มากเดี๋ยวจะเค็มนะคะ เราก็ใส่น้อยพอ เราก็ผัดถั่ว แล้วก็ชิมใหม่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ รสชาติเข้มข้น ยายพรก็ใส่ปลาดุกลงไปนะคะ ยายพรทอดมาจากในบ้านค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเหลือมันจะไม่อร่อย เราก็ผัดให้ปลาดุกเนี่ยน้ำนะคะ น้ำพริกจะเข้ากับปลาดุกสนิท ชิมมาอีกครั้งค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ตักปลาดุกผัดพริกแกงขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ